สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะสำหรับวันนี้พี่หมอจะมาเปิดดวงในหัวข้อ ดวงตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมจะเป็นดวงสำหรับคนที่แวะมาชมและแวะมาดูพลังงานนี้เท่านั้นนะคะก่อนอื่นรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปนะคะและใครยังไม่กดติดตามกดติดตามไว้เลยเราจะได้เจอกันอีกในคลิปถัดไปนะคะก่อนอื่นพร้อมหรือยังพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ห้าใบนะมาดูกันว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมดวงของคุณจะเป็นเช่นไรบ้างนะมาดูกันเลยนะคะและรับพลังงานไปนะคะพี่หมอก็จะเปิดแบบสุ่มๆดูเหมือนกันพี่หมอก็ไม่รู้นะทุกคนว่าไพ่จะออกอะไรก็หลับตาเลือกเลยเนี่ยนะสามใบ สี่ใบ ใบสุดท้ายโอเคเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับครึ่งเดือนพฤษภาคมเดือนของคุณนะคะว้าวอัศวินเหรียญนะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณเรื่องการเงินคุณวางแผนที่จะปลดหนี้เคลียร์หนี้เคลียร์สินในช่วงครึ่งเดือนหลังจะสำเร็จการเงินหนี้สินของคุณจะเบาบางลงจะสบายใจขึ้นมีโอกาสมีเรื่องราวดีๆเข้ามาดวงคุณเนี่ยจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือและอุปถัมภ์คุณเรื่องการเงินเป็นอย่างดีนะไพ่ใบนี้นะคะไพ่ราชินีถ้วยใบที่สองนะคะมาดูกันโห ราชินีถ้วยหมายถึงเป้าหมายความสำเร็จความสุขทั้งการเงินการงานความรักเป้าหมายของคุณตั้งเป้าอะไรไว้คุณจะสำเร็จคุณจะได้ทำในอย่างที่คุณอยากทำคุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณ วาดฝันไว้ไพ่ใบนี้บอกอันนี้คือพลังงานความสุขความสำเร็จเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่คุณตั้งเป้าไว้ว่าคุณอยากจะทำในครึ่งเดือนพฤษภาคมนี้ครึ่งเดือนหลังคุณจะทำได้และสำเร็จนะว้าวสามเหรียญวางแผนเรื่องการเงินจะสำเร็จรวมถึงการปลดหนี้ด้วย รวมถึงการวางแผนใช้จ่ายเงินอยากซื้อของซื้อของชิ้นใหญ่คุณจะได้ซื้อหรือเก็บเงินอยากทำนู่นทำนี่คุณจะได้ทำตามใจคุณปรารถนาหรือคิดเรื่องการปลดหนี้เคลียร์หนี้สินให้เบาบางจะเบาบางลงจะได้ปลดหนี้ด้วยไพ่ใบนี้นะแล้วก็มาดูใบที่สามว้าวครึ่งเดือนหลังนี้มีเกณฑ์เดินทางใครยื่นเรื่องเอกสารเดินทางต่างประเทศรอวีซ่าจะสำเร็จ นะมีใครอยากซื้อรถไหมยื่นเรื่องวางแผนอยากซื้อรถจะได้ซื้อรถนะพี่หมอเห็นหลายๆคนที่ผ่านมาในคลิปนี้ในช่วง ปลายเดือนหรือครึ่งเดือนหลังของพฤษภาบางคนมีการวางแผนอยากซื้อรถกับการเดินทางมีเรื่องค่าใช้จ่ายเข้ามานะคะทุกอย่างพี่หมอเห็นว่าราบรื่นและสำเร็จดีไม่มีอุปสรรคถ้าอยากซื้อรถยื่นเรื่องผ่านเลยเอกสารผ่านรวดเดียวนะไม่มีอุปสรรคไม่ติดขัดอะไรนะคะการเดินทางราบรื่นรอวีซ่าสำเร็จได้ข่าวดีนะในก่อนสิ้นเดือนพฤษภาได้รับข่าวดีแน่นอนนะคะสำหรับใครเดินทางถือว่าเป็นเรื่องดีๆเป็นเรื่องที่ดีและเป็นโอกาสที่ดีมีโชคจากเลขทะเบียนรถนะ แม่ย่านางให้โชคนะไพ่ใบนี้นะคะแล้วก็ใบสุดท้ายว้าวเจ็ดเหรียญธุรกิจการงานของคุณทำอะไรอยู่งอกเงยเห็นเงินเห็นกำไรเงินดีมากๆว้าวมากๆงานเยอะเงินเยอะได้เงินก้อนบางคนได้หยิบจับเงินแสนเงินล้านกันเลยทีเดียวพลังงานของไพ่บอกว่าเอ่อถ้าคุณเครียดเรื่องการเงินอยู่คุณจะเจอทางออกคุณจะแก้ไขปัญหาได้และแก้ไขปัญหาได้ยังไงจากการงานการลงทุนของคุณนี่แหละจะมีเงินกองไหลเข้ามาแบบเยอะมากๆแล้วทำให้คุณได้ปลดหนี้หนี้สินของคุณจะเบาบางได้เคลียร์หนี้เคลียร์สินแล้วก็วางแผนเรื่องการเงินก็สำเร็จด้วยเช่นกันแล้วก็จะมีเงินก้อนเข้ามาในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นใครผ่านมาเห็นพลังงานของไพ่ชุดนี้แล้วนะคะรู้สึกว้าวรู้สึกตรงอย่างที่คิดนะคะบอกกันด้วยตรงไหมและรับพลังงานดีๆนี้ไปให้ความโชคดีและพลังงานของไพ่ทั้งหมดนี้บังเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันแล้ววันนี้พี่หมอน้ำหวานนะคะยินดีและดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนในคลิปนี้ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีค่ะ